ลองลองคิดแป๊บหนึ่งดิได้เลขอะไร ฮะ เจ็ดสิบห้า อืมอ่ะ เพื่อนตอบถูก เกิดอะไรขึ้น คือปกติเนี่ยข้อสอบข้อสอบที่เคยสอนไปเนี่ยเอ่อมันจะมีอย่างอย่างเช่น A เอ่อดอกจันกับ B แล้วให้เป็น สอง เอ ลบ B ก็ครูจะเรียกอย่างเงี้ยว่าว่าเป็นสูตรคำนวณคือคือถ้ามันเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์อย่างเงี้ยดอกจันหรือดาวเนี่ยมันไม่ใช่สัญลักษณ์คำนวณเราเรารู้จักบวกลบคูณหารถูกป่ะเออแล้วถ้าเขาเขาบอกว่าไอ้สัญลักษณ์ดอกจันเนี่ยต้องคำนวณแบบนี้นะ แล้วเราเราก็กำหนดไว้ว่าอ่าสมมุติว่าให้ห้า ดาวกับ ดาวกับสองสมมติอย่างเงี้ย ถ้าครูเขียนอย่างเงี้ย A A ต้องเป็นเลขอะไร ก็เทียบกันตำแหน่งเลยป่ะ A ก็ต้องเป็นเลขห้าแล้วก็ต้อง B ก็ต้องเป็นเลขสองฉะนั้นอย่างอย่างเงี้ย สอง A ก็คือสองคูณกับ A ซึ่ง A ก็คือเลขห้า อ้าวแล้วก็ลบ B B ก็คือเลขสองแล้วก็เราคิดไปก็เป็นสิบลบสองก็คือแปดถูกป่ะ อย่างเงี้ยถ้าเขากำหนดมาให้ว่าไอ้สัญลักษณ์แบบเนี้ยมันมันคำนวณยังไง เราเราก็คำนวณตามที่เขาระบุมาแต่อันนี้ไม่ระบุอะไรมาเลย ไม่ระบุอะไรมาเลย งั้นเออเออแนวคิดอย่างนี้นะถ้าเจอแบบนี้นะให้ให้ดูว่า เราต้องเอาสองกับสามเนี่ยมามาคำนวณแน่ๆแต่ยังไม่มีเครื่องหมายคำนวณเนี่ยเอาครูเขียนไว้ก่อนเลยสองกับสามเนี่ยมันต้องคิดเลขกัน เติมมาสิว่าอยากจะได้อะไรคำนวณอะไรบวกลบคูณหารลองลองสมมุติดูอ่ะ
ก็คือใส่เครื่องหมาย
ใส่เครื่องหมายเองถูก
อะไรก็ได้แต่ว่าขอให้คำตอบมันตรงกัน
ใช่
ที่
ขั้นขั้นที่หนึ่งนะบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยทำยังไงก็ได้
สี่
มันมันคือการสมมุติอ่ะ อ้าวสมมุติว่าเราเรานึกว่ามันเป็นบวกเราก็ใส่บวกไปถูกป่ะ แต่มันยังไม่ใช่เก้า สองบวกสามเป็นห้า ห้าทำไงให้เป็นเก้า ก็บวกอีกสี่แล้วลองดูซิถ้าเราสมมติเราใช้อย่างเงี้ยแล้วมันใช้ก็ได้ใช้ได้กับบรรทัดอื่นไหม สาม บวกสี่แล้วบวกอีกสี่อันนี้ได้ได้เจ็ดบวกสี่ก็ไม่ใช่แสดงว่าไอ้วิธีการคิดแบบเนี้ยไม่ไม่ถูก ก็หาจนจนกว่ามันมันจะใช้ได้ด้วยกันทั้งสี่บรรทัด เออเมื่อกี้ใครตอบ อ่ะคูณอ่ะโอเคลองดูนะถ้าคูณ คูณเสร็จปุ๊บมันได้หก มันยังไม่ใช่เก้าทำไงดีต่อเป็นเก้า
บวกสาม
บวกสามอ่ะโอเคงี้ตอนเนี้ย เราสมมุติมาแล้วบรรทัดที่หนึ่งมันถูกให้เราเติมการคำนวณแบบนี้แล้วดูซิบรรทัดต่อไปมันถูกไหมอย่างสามกับสี่ อย่างสี่กับเจ็ด อย่างหกกับสองลองดูถ้าสมมุติว่าเราใส่เครื่องหมายตามข้างบนสุดเนี่ยคูณ แล้วก็บวก ได้สิบห้าจริงไหมอ่ะ สาม สี่ สิบสองบวกอีกสามเป็นสิบห้าจริงลองอีกสองอันดูซิจริงไหมถ้าคูณเสร็จปุ๊บแล้วบวกสาม สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสามเป็นสามสิบเอ็ดถูกแสดงว่าในการคำนวณเนี่ยเราก็รู้แหละวิธีของเขาคือตามนี้เราก็ใส่วิธีการคำนวณข้างบนก็มาใส่กับเลขข้างล่างก็ แปด ก็ต้องคูณกับเก้าเสร็จแล้วก็ต้องบวกอีกสามแล้วก็คิดเลขได้ โอเค คือพวกนี้มันมันต้องลองดู ลองดูถ้าใครลองแล้วมันใช่ก็คือลองบรรทัดถัดไปถ้ามันใช่อีกแสดงว่าคำนวณสูตรตามนี้ จะใช้กับข้อห้า เอาสมมติยังไม่รู้สูตรคำนวณอะไรเนี่ยมันต้องเป็นหนึ่งกับศูนย์เนี่ยคิดด้วยกันเนี่ยหนึ่ง ศูนย์ อันนี้หนึ่งหนึ่ง อันนี้หนึ่งสอง อันนี้หนึ่งสามถูกไหม อ่า อ่าทีนี้จะเขียนเครื่องหมายอะไรดี มันได้มันได้หลายแบบ อ่าสมมติสมมติบวกบวกแล้วไงต่อ ก็ได้แค่หนึ่งแล้วก็บวกสอง ได้ได้ได้สามจริงแล้วถ้าสมมุติเราเราเติมอีกนะบวก บวกตามนี้แล้วก็บวกสอง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกสองเป็นสี่อ่ะจริง อันนี้ก็หนึ่งบวกสองเป็นสามบวกอีกสองก็เป็นห้าจริง แสดงว่าในในการคิดอันนี้ก็คือแบบนี้ได้ ทีนี้มันมีอีกแบบหนึ่งมันไม่ได้มีแบบเดียวนะ อาจจะเป็นคูณก็ได้หนึ่งคูณศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์ก็อยากเป็นสามก็บวกอีกสาม หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง บวกอีกสามก็เป็นสี่นี่ไงลักษณะการคำนวณหนึ่งคูณสองได้สอง บวกอีกสามก็ได้ห้าจะแบบนี้ก็ได้ เอาถ้าอย่างนี้เราก็ใช้วิธีจะแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองก็ได้ไปไปคิดกับตรงเนี้ย นะ เอาลองดู ลองลองคิดเองดูเลยว่าว่า เรารู้แหละเราเราจะใช้แบบนี้ก็ได้หรือหรือจะใช้แบบที่เพื่อนพูดเมื่อกี้ก็ได้ หรือจะใช้แบบอื่นก็ได้มีมีอีกแบบนึงนะ เอาลองดู จะใช้แบบบวกแล้วกันคิดง่ายดี เราเราจะเอาตัวเลขสองตัวนี้บวกกันแล้วบวกอีกสองโอเคนะถ้าถ้าบวกกันถ้าบวกกันก็จะกลายเป็น ห้าสิบห้าบวกสองก็กลายเป็นห้าสิบเจ็ดโอเคตัวนี้ได้ห้าสิบเจ็ด อ่ะแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็บวกกันได้สามสิบสองบวกอีกสองก็กลายเป็นสามสิบสี่
คิดถูกไหม
สองนี้ อ่ะเราก็ลบกันถูกไหม อ่ะพอลบกันเสร็จปุ๊บ ได้เท่าไหร่
กูไม่ได้ใช้ฟัน
ยี่สิบสาม จบยัง ยัง
มีหนึ่ง
ยังไม่จบ
ลบไม่ได้
ยังไม่จบ มันมีหนึ่งข้างหน้าด้วย ที่ครูเคยพูดบ่อยๆก็คือเวลามันมีคิดเลขหลายครั้งเนี่ยตรงตรงไหนที่คิดได้ คิดไป ตรงไหนที่ยังไม่คิดอย่าหาย นี่ไง มันต้องคิดอีกคู่หนึ่ง อีกครั้งสุดท้าย
บวกกับ
เออแล้วพอคิดครั้งสุดท้ายนี่ก็คือต้องบวกกันได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วบวกอีกสอง
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบเก้า
เออ เออระวังนะการคิดเลขที่มันต้องคิดหลายครั้งเนี่ย ตัวที่ยังไม่คิดอย่าหายไปไหนเขียนเขียนลงมาเรื่อยๆอย่าไปคิดตรงนี้ทีตรงนี้ทีตรงนี้ทีโอเคนะเออ ส่วนใหญ่เอามามักจะลืมเมื่อเมื่อวานก็ลืม ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เมื่อวานนะจะค้างอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ตอบเลยลืมไอ้หนึ่งข้างหน้าเออ อ่ะโอเค